ตัวบวมขึ้นไม่รู้ตัว
ทำให้เราไม่สามารถที่จะตัดวงจรหรือว่าควบคุมน้ำหนักด้วยตัวเองได้ค่ะ
อดขนมหวานเมื่อไหร่ก็คือเกรี้ยวกราดเมื่อนั้นเลยนัทไปทำอะไรมานัทไปทำอะไรมาแล้วเป็นคำถามที่รู้สึกฉันเจ็บปวดจังเลยเธอชื่อนัทนะคะอายุ 39 ปีค่ะเป็นพิธีกรอิสระค่ะกินจุกกินจิกแล้วก็คือชอบมากๆเลยชอบหมูสามชั้นชอบกินมันหมูหนังไก่อะไรที่มันเป็นมันๆเงี้ยคือของโปรดมากตอนนั้นเราเริ่มเครียดแล้วค่ะว่าทำยังไงดีถึงจะแบบกลับมาเป็นไซส์เดิมได้
เคสคุณนัทนะคะอายุ 39 ปีค่ะมีปัญหาเรื่องของการทานหวานจัดนะคะทานขนมทานอะไรจุกจิกค่อนข้างเยอะเลยนะคะการดูแลที่หมอเลือกให้นะคะใช้เทคนิค LISA เข้าไปตัดวงจรการดื้อเลปตินตัดวงจรการดื้อฮอร์โมนอินซูลินค่ะเมื่อสุขภาพเราดีแล้วนะคะรูปร่างเราจะค่อยๆ firm มากขึ้นเองค่ะ
มันเห็นเลยว่ากระบวนการเผาผลาญเราดีขึ้นหลับลึกมากขึ้นเราลงรูปไปทุกคนแบบทำยังไงทำไมถึงตัวบางลงได้ขนาดนี้ไวมากแล้วมันง่ายมากกว่าทุกกระบวนการที่เราแบบเคยทำในเรื่องของการรักษารูปร่างมาหุ่นเฟิร์มเริ่มที่ระดับเซลล์ที่นี่ ChulaDoctor ค่ะ
LISA New Look New Life หุ่นเฟิร์ม เริ่มที่ระดับเซลล์